นิทานพื้นบ้าน ป่าดงคำชะโนด และคำสัญญาของเด็กเลี้ยงควาย ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่า บ้านโนนลาน ตั้งอยู่ริมทุ่งกว้าง ล้อมด้วยภูเขาเตี้ยๆ และป่าดงลึกที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ป่าดงคำชะโนด เป็นป่าที่เล่าลือว่า ศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับที่สุดในแถบนี้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึก เพราะกลัวว่า วิญญาณและพญานาคราชที่สิงสถิตอยู่ในดงนั้น จะไม่ให้กลับออกมาอีก ในหมู่บ้านนั้น มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อไผ่ อายุราว สิบสี่ ปี เป็นเด็กกำพร้าพ่อ แม่สุขภาพอ่อนแอ ไผ่จึงต้องทำงานช่วยครอบครัวตั้งแต่เล็ก หน้าที่ประจำวันของเขาคือ เลี้ยงควายของนายฮ้อยคำผู้ใหญ่บ้านที่ใจดีแต่เข้มงวดทุกเช้า ไผ่จะต้อนควายออกไปยังทุ่งหญ้ากว้าง ใกล้ชายป่า กินข้าวเหนียวปั้นกับปลาย่างง่ายๆ แล้วนั่งดีดพิณเก่าๆ ที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นที่ระลึก เสียงพิณของไผ่มีเสน่ห์อย่างประหลาด อ่อนหวานแต่เศร้าลึก เหมือนบอกเล่าความคิดถึงพ่อที่ล่วงลับ และความหวังเล็กๆในใจของเด็กคนหนึ่งที่อยากให้แม่หายป่วยสักครั้งในชีวิต ชาวบ้านมักพูดกันว่า เสียงพิณของไผ่นี่บ่ธรรมดาเด้อ คือนกในป่ายังหยุดฟัง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เสียงพิณนั้นกำลังเปลี่ยนชะตาชีวิตของไผ่ โดยที่เขาไม่รู้ตัว เย็นวันหนึ่ง หลังจากต้อนควายกลับสู่คอก ไผ่เดินไปที่ลำห้วยเล็กๆ ข้างป่า ตั้งใจจะดีดพิณเล่นคลายเหนื่อย เขานั่งบนขอนไม้เก่าๆ แล้วบรรเลงเพลงโบราณที่พ่อเคยสอน เป็นเพลงวังเวง คล้ายเพลงเรียกวิญญาณ ลมเย็นพัดสู้ทำให้ผิวน้ำสั่นเป็นระลอก เสียงนกเงือกเงียบลง ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีหม่นๆ ไผ่ไม่รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติเลยแม้แต่น้อย แต่ทันใดนั้น มีเงาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากกลางลำห้วย เป็นหญิงสาว ผมยาวดำสลวย นุ่งซิ่นลายโบราณ ผิวขาวนวลเหมือนงาช้าง ในนัดดำลึกแต่ไม่ดูน่ากลัว เธอค่อยๆเดินขึ้นจากน้ำ ยืนมองไผ่อย่างสงบ ไผ่ตกใจจนพิณหลุดจากมือ แต่หญิงสาวยกมือขึ้นห้าม บ่ต้องกลัวเด้อเด็กน้อย ข้าเป็นผู้ดูแลดงคำชะโนด ได้ยินเสียงพิณเจ้าทุกวัน จึงอยากมาพบสักครั้ง ไผ่ยังคงอ้าปากค้าง แต่ความขลังของคำพูดและท่าทางของหญิงสาวทำให้เขารู้ว่า เธอไม่ใช่คนธรรมดา หญิงสาวยิ้มยังอ่อนโยน เรียกข้าว่าสร้อยคำก็ได้ ข้ามิได้มาร้าย ไผ่ค่อยๆสงบลง เขายกมือไหว้ตามมารยาท สร้อยคำรับไหว้แล้วกล่าวต่อ เสียงพิณของเจ้ามีพลังพิเศษ ดึงดูดสิ่งเหนือมนุษย์ ข้าจึงมาฟังอยู่ทุกวัน เจ้ามีพรสวรรค์ที่หาได้ยากนัก ไผ่หน้าแดงเล็กๆ เขาไม่คิดเลยว่า เสียงพิณธรรมดาของตนจะไปแตะหูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาสร้อยคำค่อยๆบอกว่า เธอคือนางนาค ผู้ได้รับคำสั่งจากพญานาคราช ให้เฝ้าป่าดงคำชะโนด เป็นผู้รักษาความสมดุลของป่า และแม่น้ำสายนี้มาเป็นร้อยปี จากวันนั้นมาสร้อยคำจะปรากฏตัวให้ไผ่เห็นเสมอ เมื่อเขาดีดพิณที่ลำห้วย ทั้งคู่ค่อยๆ กลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันโดยไม่รู้ตัว ฤดูแล้งปีนั้นหนักกว่าทุกปี ทุ่งนาแห้งแตกระแหง ลำห้วยเกือบไม่มีน้ำ ควายก็ผอม ชาวบ้านเริ่มวิตก วันหนึ่ง นายห้อยคำเรียกประชุมทั้งหมู่บ้าน ถ้าหาสวนบ่ได้อีกสองอาทิตย์ หมู่บ้านเฮาคงแห้งตาย ชาวบ้านพูดคุยกันวุ่นวาย มีทั้งความกลัว ความทุกข์ และความสิ้นหวัง คืนนั้น ไผ่นอนไม่หลับ เขาห่วงแม่ที่ป่วยหนักเพราะฤดูแล้ง แพทย์ไม่มี ยาก็หายาก ถ้าฝนไม่ตก หมู่บ้านอาจล่มสลาย วันต่อมา ไผ่ไปเลี้ยงควายเหมือนเดิม แล้วบรรเลงพิณที่ลำห้วย สร้อยคำปรากฏตัวอีกครั้ง แต่สีหน้าดูเศร้ามาก ไผ่ถามด้วยความเป็นห่วง เกิดหยังขึ้นสร้อยคำ นางนาคถอนหายใจยาว ป่าดงคำชะโนดกำลังจะตาย พญานาคราชกำลังอ่อนแรง เพราะมนุษย์บางคนไปลักลอบตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในดง ทำให้พลังแห่งฝนหายไป หากไม่แก้ไข ภัยแล้งจะยาวนานไปอีกหลายปี ไผ่ใจสั่น เขารู้ดีว่า หมู่บ้านต้องพึ่งป่า หากป่าตาย หมู่บ้านก็ตาย สร้อยคำมองไผ่อย่างจริงจัง มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้ เสียงพิณของเจ้าสามารถปลุกพลังที่ถูกกักขังไว้ได้ แต่เจ้าต้องกล้าเข้าไปในดงคำชะโนด ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดกลับออกมาได้ง่ายๆ ไผ่เงียบไปครู่ใหญ่ แต่ใจของเขาตัดสินตั้งแต่ได้ยินข่าวแล้ว เขาบอกเบาๆว่า ถ้าช่วยแม่ได้ ช่วยหมู่บ้านได้ ข้าสิไป สร้อยคำยิ้มจางลง แต่ดวงตาแฝงความห่วงใย ถ้าเป็นชะตาฟ้าเขียนไว้แล้ว เจ้าก็เลี่ยงบ่ได้ รุ่งเช้าวันถัดมา ไผ่บอกแม่ว่าจะไปช่วยหาทางทำให้หมู่บ้านมีน้ำอีกครั้ง แม่แม้จะอ่อนแรง แต่ยังยิ้มให้ลูก ไปเด้อไผ่ แม่เชื่อว่าลูกสิเฮ็ดได้ ไผ่สะพายพิณและน้ำเพียงหนึ่งกระบอก เดินเข้าไปในป่าตามทางที่สอยคำบอกไว้ล่วงหน้า ชายป่าดงคำชะโนดเงียบสนิท ไม่มีเสียงสัตว์ ไม่มีลม แต่กลับเต็มไปด้วยความขลังอย่างบอกไม่ถูก เมื่อไผ่ก้าวเข้าไป พื้นดินสั่นเล็กน้อย เหมือนป่ากำลังต้อนรับหรือเตือนเขาสร้อยคำปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอจะเป็นผู้นำทางตลอดการเดินทางครั้งนี้ ในภายในดง มีทั้งแถววันยักษ์ ต้นไม้สูงเสียดฟ้า หมอกสีเงินลอยทับซ้อน แสงประหลาดที่ลอดผ่านต้นไม้ ราวกับจงใจส่องทาง ทั้งคู่เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางดง ที่ว่ากันว่า เชื่อมกับบาดาลของพญานาคราช แต่บ่อน้ำกลับแห้งเหือด เหลือเพียงดินแตกระแหงสร้อยคำบอกว่า เจ้าต้องดีดพิณเพื่อปลุกสายน้ำแห่งชีวิตให้กลับมา ไผ่สูดหายใจลึก นั่งบนขอนไม้เก่าๆ แล้วบรรเลงเพลงโบราณที่พ่อเคยสอน เป็นเพลงวังเวง คล้ายเพลงเรียกวิญญาณ เสียงพิณดังไปทั่วดง สะท้อนก้องเหมือนมีหลายร้อยคนเล่นพร้อมกัน พื้นดินเริ่มสั่น ลมเริ่มพัดแรง ต้นไม้เอนตามจังหวะ ราวกับป่าเองกำลังร้องเพลงตาม ทันใดนั้น น้ำพุ่งขึ้นจากกลางบ่อเหมือนมังกรตื่น กลายเป็นเกลียวสีเงินหมุนวนสร้อยคำยิ้มด้วยน้ำตา เธอบอกว่าสำเร็จแล้วไผ่ เจ้าได้ปลุกพลังของพญานาคราชแล้ว แต่ยังไม่ทันไผ่ยิ้มตอบ พื้นดินก็แตกออกจากกัน ปรากฏเงาใหญ่มหึมาของพญานาคราชเลื้อยขึ้นมาช้าๆ พญานาคราชมีเกล็ดสีเขียวมรกตส่องประกาย แผ่รัศมีความยิ่งใหญ่จนไผ่แทบหายใจไม่ออก แต่ดวงตาของท่านกลับอบอุ่นราวกับมองลูกหลาน เสียงทุ้มใหญ่ดังขึ้น เด็กน้อย เจ้ามีใจบริสุทธิ์และกล้าหาญ ข้ารับรู้เสียงพิณและความตั้งใจของเจ้า ข้าจะรับแทนความดีนี้ ไผ่หมอบกราบอย่างนอบน้อม พญานาคราชพ่นสายหมอกสีทองออกมาคลุมตัวไผ่ จนรู้สึกอุ่นราวกับแสงตะวัน เจ้ามีพรข้อหนึ่ง เลือกเอาเถิด ไผ่คิดเพียงอย่างเดียว เขาจึงตอบทันทีว่า ขอให้แม่หายป่วย และหมู่บ้านมีน้ำใช้ตลอดไป พญานาคราชยิ้ม คำขอของเจ้าเป็นเพื่อผู้อื่น มิใช่เพื่อตัวเอง งดงามนัก ข้าจะให้สิ่งที่เจ้าต้องการ แต่เจ้าต้องรักษาคำสัญญา สัญญาว่าจะดูแลป่าและแม่น้ำสายนี้แทนข้าจนกว่าจะมีผู้สืบทอดคนใหม่ ไผ่ตอบหนักแน่น ข้าสัญญา ทันใดนั้น แสงสีทองสว่างไปทั่วดง น้ำในบ่อพุ่งขึ้นสูงจนกลายเป็นฝนโปรยทั่วป่า ดงคำชะโนด เสียงฟ้าร้องดังก้องขึ้นเหนือท้องฟ้าที่แห้งแล้งมานาน ไผ่เดินออกจากดงพร้อมสร้อยคำที่เดินมาส่งถึงชายป่า ก่อนหายไปในเงาน้ำพร้อมรอยยิ้มเศร้า ราวกับรู้ว่าต้องจากกัน เมื่อไผ่กลับถึงหมู่บ้าน ทุกคนตกใจ เพราะทันทีที่เขาเดินมา ฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เด็กๆดีใจ คนแก่ยกมือไหว้ฟ้า ควายยืนกินน้ำฝนอย่างชื่นใจ ไผ่รีบวิ่งกลับบ้าน พบว่าแม่ลุกขึ้นนั่งได้ สีหน้าดีขึ้นผิดหูผิดตา แม่บอกว่า ตอนฝนตก แม่รู้สึกเหมือนร่างกายอบอุ่น มีพลังขึ้นมาอย่างประหลาด ลูกไปทำอะไรมาล่ะไผ่ ไผ่เพียงยิ้มและบอกว่า ข้าแค่ทำตามสิ่งที่สัญญาไว้ หลังจากวันนั้น บ้านโนนลานมีน้ำอุดมสมบูรณ์ นาเขียวตลอดปี สัตว์ป่ากลับคืน ชาวบ้านเคารพไผ่ในฐานะ ผู้พิทักษ์ดงคำชะโนด เวลาผ่านไปหลายสิบปี ใครๆก็ยังพูดถึงเด็กเลี้ยงควายที่สู้เพื่อหมู่บ้าน และได้รับพรจากพญานาคราชคนหนึ่ง ไผ่เติบโตเป็นชายหนุ่มผู้มีเมตตา เขายังคงเล่นพิณที่ลำห้วยทุกเย็น เหมือนเดิม บางครั้งเขาเฝ้าหวังว่าจะได้พบสร้อยคำอีกครั้ง แต่เธอไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่เสียงพิณดังขึ้น ผิวน้ำจะสั่นเบาๆ เหมือนมีใครสักคนกำลังฟังอยู่ และนี่คือเหตุผลที่ชาวบ้านยังคงบอกต่อกัน สืบต่อกันมาว่า